ใครที่เคยใช้ถนนสะพานพุทธและสะพานปกเกล้า คุณต้องเคยเห็นตอม่อที่ยังเหลืออยู่กึ่งกลางระหว่างสองสะพาน นั่นคือเศษซากของโครงการรถไฟฟ้าในฝันที่ยังเหลืออยู่ จนกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามของกรุงเทพมหานคร ถ้าคุณเป็นเด็กฝั่งธนและต้องใช้ถนนเส้นสะพานพุทธและสะพานปกเกล้าอยู่เป็นประจำ คุณต้องเคยเห็นตอม่อขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่กึ่งกลางระหว่างสองสะพาน ทำให้เกิดคำถามกับคนที่ขับรถผ่านไปผ่านมาอยู่เป็นประจำ ความจริงนั่นคือสิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่นั่นเป็นส่วนหนึ่งของโครงการรถไฟฟ้าลาวาลีน ที่เป็นโครงการรถไฟฟ้าโครงการแรกของประเทศไทย ลาวาลีนเป็นบริษัทเจ้าของโครงการสัญชาติแคนาดา เป็นผู้ชนะการประมูลโครงการนี้และได้รับการร่วมมือกับการทางพิเศษแห่งประเทศไทย สร้างรถไฟฟ้าจำนวน 3 สาย เป็นระยะทาง 61 กิโลเมตร ครอบคลุมทุกมุมเมืองของกรุงเทพมหานครเข้าด้วยกัน บริษัทลาวาลีนทำการศึกษาแผนแม่บทในการก่อสร้างในช่วงสมัยรัฐบาลของจอมพลเปรมติลสุรานนท์ในปีพุทธศักราช 2522 และมีแผนในการก่อสร้างแล้วเสร็จในปีพุทธศักราช 2529 ระยะเวลาในการทำงานยืดเยื้อต้องรอถึง 11 ปี หลังจากการศึกษาแผนแม่บทและเซ็นสัญญาการก่อสร้างในปีพุทธศักราช 2533 แต่แล้วโครงการรถไฟฟ้าก็ไม่สามารถก่อสร้างขึ้นได้จริง มีปัญหาเรื่องเงินลงทุนของบริษัทเจ้าของโครงการ พร้อมกับต้นทุนที่สูงขึ้นในเรื่องค่าใช้จ่าย การเวียนคืนที่ดิน และการเคลื่อนย้ายสาธารณูปโภค โครงการรถไฟฟ้าลาวาลีนที่เป็นเสมือนความฝันของคนกรุงเทพ ก็เป็นแค่สิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่ที่ไม่เกิดประโยชน์อะไรเลย หรือที่เราเรียกว่าสะพานด้วน และก็หยุดการก่อสร้างลงในเดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2535 ไปในที่สุด ถ้ารถไฟฟ้าโครงการนี้สร้างเสร็จจะมีรถไฟฟ้าวิ่ง 3 สาย เราสามารถเข้าถึงถนนหลักภายในกรุงเทพได้อย่างสะดวกสบาย เพราะรถไฟฟ้าจะวิ่งตรงไปในย่านที่มีคนอยู่อาศัยจำนวนมาก ย่านถนนสามเสน ถนนพระราม 4 ถนนสุขุมวิท ถนนลาดพร้าว ถนนเพชรบุรีตัดใหม่ และถนนรัชดา รถไฟฟ้าสายแรกคือรถไฟฟ้าสายพระราม 4 วิ่งจากพระโขนง หัวลำโพง หมอชิต มีระยะทาง 25 กิโลเมตร รถไฟฟ้าสายที่ 2 คือรถไฟฟ้าสายสาทร วิ่งจากวงเวียนใหญ่สาทร ลาดพร้าว มีระยะทาง 20 กิโลเมตร และรถไฟฟ้าสายที่ 3 รถไฟฟ้าสายสะพานพุทธ วิ่งจากดาวคะนอง สะพานพุทธ มักกะสัน มีระยะทาง 16 กิโลเมตร แต่ในปัจจุบันโครงสร้างสะพานรถไฟฟ้าสายสะพานพุทธแห่งนี้ ได้กลายเป็นสวนสาธารณะลอยฟ้าเป็นที่เรียบร้อย และตั้งชื่อว่าพระปกเกล้าสกายพาร์ค พระปกเกล้าสกายพาร์ค เริ่มโครงการในปีพุทธศักราช 2559 เกิดจากศูนย์ออกแบบและพัฒนาเมือง ได้จัดทำแผงแม่บทกรุงเทพ 250 ปี เป็นโครงการฟื้นฟูเมืองที่มีเป้าหมายเพื่อพลิกฟื้นย่านเก่าเมืองเก่า 17 เขต ให้น่าอยู่มากยิ่งขึ้น โดยมีโครงการปรับปรุงโครงสร้างสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นโครงการแรก หลังจากศูนย์ออกแบบและพัฒนาเมืองได้ศึกษารายละเอียดเกี่ยวกับโครงการเสร็จแล้วในปีพุทธศักราช 2561 ก็ได้ส่งต่อให้กับกรุงเทพมหานคร ได้ทำการก่อสร้างโดยมีความร่วมมือกับสำนักงานผังเมือง กรมทางหลวงชนบท กรมเจ้าท่า ไปรษณีย์ไทย โดยเป็นเจ้าของที่ดินบริเวณใต้สะพานปกเกล้า พ่วงด้วยทีมสถาปนิกจาก N7A กับทีมภูมิสถาปัตย์จาก Land Process ที่เข้ามาดูแลเรื่องการออกแบบ ใช้งบประมาณในการก่อสร้างประมาณ 129.61 ล้านบาท พระปกเกล้าสกายพาร์ค หรือสวนสาธารณะลอยฟ้า ออกแบบให้มีพื้นที่ใช้สอยสำหรับทางเดิน และทางจักรยาน ยาว 280 เมตร กว้าง 8.5 เมตร พร้อมกับติดตั้งราวกันตกสูง 2-3 เมตร มีลิฟต์สำหรับคนพิการและผู้สูงอายุ รวมถึงที่นั่งพักผ่อนเพื่อชมวิวกลางแม่น้ำเจ้าพระยาที่สวยงาม 2 จุด จุดแรกคือจุดที่สามารถมองเห็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของกรุงเทพ ไม่ว่าจะเป็นสะพานพุทธ พระปรางวัดอรุณ พระบรมมหาธาตุเจดีย์วัดประยูร วัดซานตาครูซ ชุมชนกุฎีจีน จุดที่ 2 สามารถมองเห็นไปรษณียาคาร ยอดพิมาย ไอคอนสยาม และสามารถมองไกลไปถึงตึกสูงๆย่านสามย่านได้เลย พระปกเกล้าสกายพาร์คยังเชื่อมต่อกับทางสัญจรระหว่างฝั่งธนและฝั่งพระนคร พร้อมทั้งเชื่อมต่อพื้นที่และส่งเสริมภูมิทัศน์ย่านกะดีจีน คลองสานและสวนป่ากรุงเทพมหานครเฉลิมพระเกียรติ เชิงสะพานพระปกเกล้าเขตคลองสาน เข้ากับสวนสมเด็จพระปกเกล้าเขตพระนคร ยาวไปจนถึงบริเวณคลองกรุงรัตนโกสินทร์และย่านอื่นๆ เช่น พาหุรัด ปากคลองตลาด คลองโอ่งอ่าง คลองถม และสะพานหัน การเดินทางไปพระปกเกล้าสกายพาร์คสามารถเดินทางไปด้วยรถเมล์สาย 3 สาย 7 ก สาย 9 สาย 42 สาย 8 สาย 73 สาย 73 ก และสาย 82 ลงที่ป้ายใต้สะพานพุทธได้เลย ส่วนทางเรือจะเป็นเรือด่วนเจ้าพระยาลงที่ท่าสะพานพุทธ เรือที่จอดท่านี้จะเป็นเรือด่วนธงสีส้ม และเรือประจำทางแบบธรรมดาไม่มีธง